สลิ่มตัวพ่อเบิกเนตรแพรรี่หาข้อมูลก่อนจะแซะใคร ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะเขาได้บอกว่าให้ความรู้นะก่อนที่คุณจะแซะใครหรือว่าจะไปโยงใครเนี่ยโยงรัฐบาลลุงตู่คุณก็ต้องดูข้อมูลด้วยถ้าคุณไม่มีข้อมูลแล้วได้แต่พูดลอยๆขึ้นมาเนี่ยโดยที่เอาความรู้สึกของคุณเนี่ยโดยที่ไม่มีข้อมูลเลยอันนี้คือตรรกะของคุณเนี่ยถือว่าแย่ ผู้ใช้ TikTok รายนี้นะยังได้บอกอีกว่าทั้งรัฐบาลนช.ทักษิณทั้งรัฐบาลของสมชายวงศ์สวัสดิ์ทั้งรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภคถนนหนทางยังไม่ได้ 10% ของลุงตู่เลยในงบประมาณเท่ากันคือ 250,000 ล้านจากกรณีที่นายไพวันวรรณบุตรนะคะหรือแพรรี่มิสเปรียญ9เนี่ยได้โพสต์ภาพขับรถบนถนนที่จังหวัดจันทบุรีนะคะพร้อมกับระบุข้อความว่าตายแล้วประเทศท่าใหม่บ้านฉันเขาเจริญแล้วนะเธอทั้งนี้ค่ะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะเช่นรัฐบาลที่มึงด่านั่นแหละทำไว้โดยนายไพวันเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่ไม่ถูกด่าค่ะอย่าโชว์โง่อ๋อถ้ารัฐบาลไหนสร้างถนนรัฐบาลนั้นคือดีเลิศตรรกะแบบนี้เหรอคะแล้วอีกอย่างอย่าลืมนะคะงบประมาณที่ใช้พัฒนาประเทศเป็นเงินภาษีที่มาจากประชาชนค่ะไม่ใช่เงินในกระเป๋าของรัฐมนตรีล่าสุดนะคะก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยได้ฝากถึงคุณแพรรี่นะคะโดยเขาบอกว่าฝากไปถึงทิดแพรรี่นะคะทิดแพรรี่ซึ่งจบปริญญา9มาเนี่ยที่แพรรี่เขากลับจันทบุรีเนาะแล้วก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีสลิ่มเนี่ยเข้ามาไปแสดงความคิดเห็นทิดแพรรี่เนี่ยเขาก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาเลยแหละก็บอกว่าทุกรัฐบาลแหละเขาก็พัฒนาโดยใช้งบประเทศทั้งนั้นไม่ได้ใช้เงินตัวเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็พูดแรงนะผมก็ไม่อยากพูดก็เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็ฝากถึงทิดแพรรี่ก็ให้ความรู้นะถูกต้องครับทิดแพรรี่ไอ้งบประมาณในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคถนนหนทางต่างๆไฟส่องแสงสว่างอะไรต่างๆเนี่ยทุกๆรัฐบาลเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันจะมีงบอยู่ประมาณ 250,000 ล้านนะเพื่อที่จะมาทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภคทั่วประเทศทำถนนหนทางทำไฟส่องสว่างขยายถนนต่างๆแต่ผมจะบอกทิดแพรรี่นะในงบประมาณเดียวกัน 250,000 ล้านตั้งแต่รัฐบาลนช.ทักษิณสมชายวงศ์สวัสดิ์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและงบประมาณ 250,000 ล้านของลุงตู่ที่ทำเทียบผลงานกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าทั้งรัฐบาลนช.ทักษิณทั้งรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ทั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภคถนนหนทาง ยังไม่ได้ 10% ของลุงตู่เลยในงบประมาณเท่ากันคือ 250,000 ล้านคุณแพรรี่คุณพอจะมองเห็นหรือยังอันนี้คือให้ความรู้ก่อนนะที่คุณจะไปแซะใครหรือคุณจะไปว่าไปโยงใครเนี่ยโยงรัฐบาลลุงตู่คุณก็ดูข้อมูลด้วยถ้าคุณไม่มีข้อมูลแล้วคุณได้แต่พูดลอยๆขึ้นมาโดยที่เอาความรู้สึกของคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยอันนี้คือตรรกะของคุณเนี่ยถือว่าแย่เพราะคุณไม่มีความรู้คุณดีแต่ปากเลยคุณดีแต่ใส่อย่างเดียวก็คือลุงตู่เนี่ยผลงานลุงตู่เอาคร่าวๆนะ36 ผลงานภาคเหนือ 26 ผลงานภาคกลาง 17 ผลงานภาคใต้แล้วก็ 19 ผลงานภาคอีสานอันนี้คือคร่าวๆนะแล้วก็อุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครกี่สายเรื่องสาธารณูปโภคลุงตู่เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในรอบ 20 กว่าปี บอกเลยลุงตู่เนี่ยทำดีที่สุดและก็ผลงานเยอะที่สุดทำให้ถนนหนทางที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะโดยที่ไม่มีรัฐบาลไหนทำได้แบบลุงตู่เลยนะแพรรี่คุณจะพูดอะไรหรือว่าคนที่เข้ามาแซะคุณเนี่ยคุณไปพูดคุณอย่าไปโยงรัฐบาลลุงตู่เพราะรัฐบาลลุงตู่เนี่ยมีผลงานมากมายมหาศาลไหนจะทางดาวเทียมทีออสไหนจะดวงอาทิตย์จำลองที่ไล่มาเสร็จเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ที่จันทบุรีบ้านคุณเนี่ยโครงการที่ลุงตู่เสนอไปเนี่ยทำเหมือนทางด่วนข้ามไฟแดงเนี่ย10 กว่าไฟแดงผ่านแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะลงมือทำแล้วคือทิดแพรรี่เนี่ยเทียบไป2โปรไฟล์เขาแล้วก็บอกว่าโอ้โหสลิ่มตัวแม่เขาจะเป็นสลิ่มก็สิทธิ์ของเขาและผมก็ถามคุณแพรรี่หน่อยว่าทุกวันนี้คุณแพรรี่เป็นด้อมเป็นติ่งไหมความชอบของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันเป็นสลิ่มมันผิดตรงไหนล่ะครับสลิ่มนี่คืออะไรคุณแพรรี่ฟังผมนะสลิ่มเนี่ยคือคนที่รักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์และปกป้องประเทศชาติปกป้องงบประมาณจากนักการเมืองที่จะมาผลาญงบประมาณโดยใช่เหตุเอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องตัวเองหาเงินทอนกับโครงการต่างๆของภาครัฐบาลอันนี้คือสลิ่มจำไว้นะคุณแพรรี่เขาจะเป็นสลิ่มหรือเขาจะเป็นเสื้อเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลไม่ได้ผิดครับคุณแพรรี่จะเป็นด้อมหรือจะเป็นติ่งเนี่ยคุณแพรรี่ก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันและคุณแพรรี่เนี่ยก็ไปพูดว่าโอ้โหสลิ่มตัวแม่ผมก็สลิ่มครับคุณแพรรี่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ปกป้องชาติจากนักการเมืองชั่วที่คิดเข้ามาโกงกินแผ่นดิน